การทำดีกับคนอื่นนะมันจะมีความภูมิใจมันกลับบ้านแล้วมันเต็มอิ่มอะ คนที่เราไปให้เขาคนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขาเห็นคุณค่าสิ่งเล็กน้อยที่เราทำน่าจะรักษาตรงนี้ไว้นะเรามีเท่าไหร่เราไม่จำเป็นต้องมีเยอะเรามีกำลังเราไม่มีเงินมากแต่เราสามารถที่จะ ไปช่วยเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งซึ่งหาซื้อไม่ได้มีความสุขมากๆ คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่มีโอกาสได้เข้ามาช่วยเนี่ยงานป่อเต็กตึ๊งเพราะว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยมีการแจกอาหารกันที่สนามหลวงนะฮะแล้วก็เพิ่นพี่สิริกุลเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นเลขานุการของป่อเต็กตึ๊งใช่ไหมคะและเป็นกรรมการด้วยก็ชวนไปคือดีใจจริงๆว่ามีโอกาสได้ไปช่วยอะไรบางอย่างคือได้สัมผัสชีวิตคนจริงๆอ่ะได้บริการคนไทยด้วยกันนะที่มีหัวใจเดียวกันก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยงานต่อไปนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเลยฮะ คือเราลงแรงอ่ะเอางี้ละกันเรามีใจอ่ะนะฮะแล้วคนไทยส่วนใหญ่จะมีใจอย่างนั้นอ่ะอยากจะช่วยในงานกุศลถ้าทำคนเดียวก็ทำไม่ค่อยได้ใช่ไหมฮะได้ไปอยู่กับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเราทำได้เยอะ เราร่วมกันรวมพลังกันแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่เราช่วยได้อย่างพี่เนี่ยก็ในฐานะที่เป็นนักร้องไปชุมชนต่างๆที่เราไปสังคมสงเคราะห์เขาเนี่ยเขาจะจำเราได้แล้วเราแค่ไปทักเขาไปสวัสดีเขาไปกอดเขาเขาก็จะดีใจแล้วบางทีเขาให้เราร้องเพลงให้ฟังแล้วก็ร้องให้ฟังเขารู้สึกเขามีความสุขแม้ว่าเขาไฟเพิ่งไหม้หรือน้ำเพิ่งท่วมหรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยการเห็นพวกเราไปช่วยอย่างเงี้ยเห็นพวกดารานักร้องมาแสดงความมีน้ำใจกับเขาเขาก็เลยมีกำลังใจขึ้นแค่นี้ก็พอแล้วพี่ไม่ได้ทำอะไรมาก
สำคัญคือความตั้งใจและนับตั้งแต่ก้าวแรกในการลงมาทำงานในฐานะอาสาสมัครศิลปิน ปุ๊อัญชลียังคงตอบรับในการสละเวลาส่วนตัวมาคอยส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่รวมถึงประชาชนผู้ทุกข์ยากทั่วไทยทุกครั้งที่มีโอกาส ล่าสุดคือการร่วมคณะผู้บริหารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยคุณสิริกุลโอภาสวงศ์คุณจารุรัตน์คุณณัฐฐานนท์ และคุณจินดาบุญลาภทวีโชคลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เพื่อมอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพในโครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อสตรีซึ่งมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งและกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจับมือร่วมกันเพื่อช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวทั่วประเทศ
การใช้เวลามากกว่า นะฮะถ้าที่ไปร้องเพลงไปงั้นคือเป็นงานนะแต่ถ้าเวลาที่เราสามารถมาทำอย่างนี้ได้พี่ว่ามันมีค่ามากกว่าทุกสิ่งเราเป็นนักร้องสมมติอาชีพอย่างพี่นะฮะเรามีโอกาสได้กลับคืนคนที่เขาชื่นชมเรานะฮะด้วยการทำดีกับเขาอย่างเงี้ยการใช้เวลามีค่ายิ่งแบบมีมากกว่าที่เราเคยคิดกว่าที่จะไปหาเงินมันมีความสุขมากกว่าเนาะนะแล้วมันมีการ balance กันไงแทนที่เราจะได้อย่างเดียวเรามีการกลับคืนให้กับสังคมในการบริการเล็กๆน้อยๆผ่านมูลนิธิอันเนี้ย ป่อเต็กตึ๊งเนี่ยคือทำงานด้านสาธารณสุขเนี่ยครอบคลุมทุกด้านเลยและแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยก็เป็นอะไรที่บางทีเรามองข้ามไปเป็นอาจารย์ที่ลำบากมากนะฮะแล้วก็น่าเห็นใจด้วยไม่ว่าฐานะทางด้านเศรษฐกิจก็ดีหรืออะไรก็แล้วดีก็ต้องเลี้ยงดูแลลูกด้วยการเรียนกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาระมากเราก็มาช่วยเขาสิเราก็รู้ว่าเขาเดือดร้อนเรื่องนี้เขาขาดอุปกรณ์อะไรล่ะเอาเครื่องไม้มืออาชีพที่เขายังต้องหาซื้อหาใช้เพื่อจะทำให้เขาสามารถประกอบอาชีพได้และหารายได้มากขึ้นอย่างเงี้ย ขอบคุณพระเจ้านะพี่ขอบคุณที่มูลนิธิอันเนี้ยเขามองทุกคนแบบความเดือดร้อนไม่ว่าอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเล็กน้อยไม่ว่าจะเขาไม่มองข้ามไง
เป็นโอกาสที่ดีๆนะคะที่เราอยู่ในสังคมนะไม่ว่าเป็นใครนะคะถ้าสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการทำความดีนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรืออินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยนะคะซึ่งเขาก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ยท่านก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแล้วสร้างนะคะแรงจูงใจหรือทำให้คนอื่นเนี่ยอยากจะทำความดีแบบท่านบ้างนะคะแล้วเราคิดว่าการทำความดีไม่จำกัดนะคะจะเป็นดาราศิลปินนะคะหรือประชาชนทั่วไปนะคะถ้าเรามีโอกาสนะคะที่ได้ให้นะคะทั้งผู้ให้และผู้รับก็จะมีความสุขเติมเต็มนะคะเหมือนจิ๊กซอว์ภาครัฐเนี่ยเรามีหน้าที่ตามกฎหมายมีภารกิจนะคะส่วนของป่อเต็กตึ๊งเนี่ยเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ที่เป็นที่เชื่อถือเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เองท่านจะสามารถจะดึงนะคะบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือประชาชนหรือคนที่อยากจะทำกุศลเนี่ยนะคะแล้วก็มีความมั่นใจนะคะว่าถ้าทำร่วมกับป่อเต็กตึ๊งนะคะก็สามารถที่จะถึงผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจริงๆ พี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจเนี่ยนะคะคือทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักนะคะพี่ปุ๊เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีจิตอาสาจริงๆนะคะเสียสละนะคะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะจริงๆพอๆกับร้องเพลงเลยนะคะแต่ร้องเพลงอาจจะมีช่วงบางช่วงที่ท่านหยุดแต่การทำงานเพื่อสังคมการกุศลเนี่ยพี่ปุ๊ไม่เคยหยุดค่ะ
สังคมทุกวันนี้ของเรามีความเดือดร้อนมากเลยแล้วเฉพาะถ้าเราจะมองที่แม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับพี่ว่าถ้าเราช่วยเหลือกันนะเรารู้ปัญหาแล้วเนี่ยแล้วคนไทยช่วยเขาเล็กน้อยคิดถึงเขานะคะแล้วช่วยบริจาคเข้ามามันก็จะดีนะฮะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือที่กว้างขึ้นพี่บุ๊กก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือกันให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าใจถึงปัญหาอันนี้ได้แล้วก็พี่ว่าเราจะช่วยหลายคนให้มีอนาคตที่ดีทำให้เด็กที่เติบโตมาที่มีแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขาก็จะมีอนาคตมีการศึกษาแล้วก็จบการศึกษาได้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ช่วยเหลือสังคมได้อย่างเงี้ย
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขแก่เพื่อนมนุษย์ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาครอบคลุมในทุกบริบทของชีวิตดังปณิธานช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิตเป็นเวลากว่า113 ปีมาแล้ว เฉพาะโครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อสตรีดำเนินการมอบวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาชีพแก่บรรดาคุณแม่ยอดนักสู้ไปแล้ว 61 ราย คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท การลงพื้นที่ในแต่ละครั้งมีการมอบรถเข็นวีลแชร์แก่ผู้พิการ หน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชนให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยาตามอาการ คัดกรองเบาหวานเบื้องต้น แจกแว่นสายตา มีบริการตัดผมและทันตกรรม โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ พลังของการกระทำคุณงามความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เริ่มต้นจากเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา ต่อยอดเติมเต็มด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ของชาวป่อเต็กตึ๊งทุกคน
ก็อยากจะปรับความเข้าใจทุกคนว่าการทำงานกับมูลนิธิเนี่ยคือใครมาทำก็ได้จริงๆเขาอยากจะให้คนมาช่วยเหลือกันเยอะๆแล้วไม่ว่าจะศาสนาใดความเชื่อใดก็มาช่วยกันได้เพราะเราถือว่าอย่างพี่ปุ๊ก็เชื่อว่าพระเจ้าก็สอนว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ แล้วเมื่อเราได้ทำจริงๆเราจะรู้เลยว่ามันมีความสุขจริงๆพี่ว่าเราจะอยู่กันได้แม้ว่าจะมีคนยากจนมากมายในประเทศไทยแม้ว่าประเทศเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ร่ำรวยจิตใจร่ำรวยการช่วยเหลือเนี่ยพี่คิดว่าเราไปกันได้แน่นอนเราขอให้ทุกคนให้เลยค่ะจะให้ผ่านมูลนิธิจะให้กำลังใจหรือจะมาช่วยงานของมูลนิธิเรามีแผนกเยอะแยะเลยที่มีงานให้คุณทำแน่นอนช่วยกันค่ะ